มนรัก ฮักอีหลี
ได้
ตอนแรกคิดว่าอยู่บ้านเลย ส้มตำ ครับ
ตำระเบิด
ไปนะ
อ่า
มนต์หักมนต์รัก
ทักทายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดียามดึกค่ะ
มนรัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณที่อยู่รอฮะทุกคนฮะ
ทุกคนมาในโปรเจกต์เรื่องอะไรนะคะ
โปรเจกต์
โมอ่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสามมน
มนต์รักหักอีหลี
มนรักฮักอีหลี
มนรักมนรัก
ฮักอีหลี
ฮักอีหลีครับผม
ครับ
ภาษาเหนือแน่เลย
เป็นคนขอนแก่นอีสานครับผม
อ๋อเหรอ อ่ะเรื่องนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าแบบฮาแน่นอน
โอ้มันยิ่งกว่าฮาอีกครับใช่แล้วก็เราจะฮาไปพร้อมกับหูเคลือบทองไปด้วยเพราะว่าเราจะได้ร้องเพลงกันทั้งหมดเลยครับ
หูเคลือบทอง
ใช่
เพราะทุกคนเป็นนักร้องมีซิงเกิล
ใช่
ถูกต้องค่ะ
สองคนนี้ฮะ
เนี่ยก็เป็น
พี่ซีก็ออก
อ๋อผมก็จะแรปแห้งๆใช่เพราะว่าเรื่องนี้มีความพิเศษเป็น musical ด้วยครับผมใช่แล้วทุกคนก็จะได้มาร้องเพลงมันก็จะมีฉากแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมีแดนเซอร์ครับผมก็มีนักแสดงมากมายเลยเนาะ
นะมา
ใช่ค่ะ
ร่วมโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างครับลูก
ดีใจมากค่ะตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นซีรีส์ค่ะใช่แล้วก็ได้เล่นกับพี่ซี-นุนิวก็ happy ดีค่ะผ่อนคลายไม่เครียดมาก
พี่ว่าโปรเจกต์นี้หนูจะน่าจะได้ปล่อยของอะไรเยอะมาก
คิดว่าใช่ค่ะก็จะพยายามเล่นเป็นตัวเองมากๆเลย
เขาเล่นเป็นตัวเอง แต่เราต้องใส่เพิ่มความเป็นตัวเองเข้าไปอีก100
ถูกต้อง
มันเป็นยังไง character เรื่องนี้ของสำหรับหนู
ก็เป็นเปรี้ยวๆหน่อยค่ะใช่ก็เราก็จะเป็นสาย
เปรี้ยว
support น้อยคุณน้อยใช่เราเป็นเพื่อนสนิทน้อยค่ะ
น้องน้อย น้องน้อยเป็น
นี่เลย
นุนิว
ใช่ครับชื่อน้อยครับมีแฝดพี่ชื่อนิด
น้อย
อยากอินเตอร์เลยชื่อนิชครับ
เออ
ใช่
พลิกพลิกมากๆเลยเพราะว่า แบบ ตอนนี้คือถ่ายข้ามฟ้าอยู่เป็นเจ้าชายครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือจากเจ้าชายสู่คนขายส้มตำใช่
เออ โอ้ ไม่ต่างเลย
ต่าง character ต่างมากเลยครับก็ไหนจะเรื่องพูดอีสานด้วยแล้วก็ไหนจะเล่นเป็น
เออ
musical อีก
เออ
ไหนจะเล่นเป็นฝาแฝดอีก
เออ
ไหนจะต้องร้องเพลงลูกทุ่งด้วย
เออ
คือยาก
ไม่เยอะเลย
นี่ไงหนูก็ได้คุยกับตัวเองสมใจแล้วเนี่ย เล่นสอง character คุยกับตัวเองสมใจ
<laughs> มันชอบคุย ชอบคุยกับตัวเอง
เออ อ่ะพี่ซีล่ะพี่ซี
ครับ ผมเป็นคนกรุงครับผมที่โดนพ่อในประเทศเนื่องจากแบบว่าทำผิดพลาดหลายครั้งเลยเหลือที่ดินสุดท้ายมาแบบก็มาเปิดขายส้มตำแข่งเขาไปเลยอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับผม
ก็คือจะมาแข่งขันกัน
ซึ่งผมบอกพี่ออฟแล้วว่าไม่อยากเป็นคนรวยผมพอผมอยากเป็นแบบ คนแบบไม่ใช่คนรวยอ่ะเราได้บทคนรวยมาตลอดเลย
ชาวบ้านธรรมดาบ้าง
หน้าพี่รวยไหม
อุ้ย
รวย
รวย
อ่า
มาก
รวยแต่จนแล้วฮะนี่รวยกว่าแล้ว ใช
เออ่ เออความยากมันคือความแบบว่า musical เนาะแต่ละคน คิดในหัวไว้ไหมว่ามันจะออกมามันรูปแบบไหนแค่ในแบบว่า pilot มันก็คือแบบว่า ได้วิ่งแล้วเนาะ
อืมอ่ะให้แม่บอกเลย
อืม
คือ คิดว่าเป็นแนวใหม่ๆแล้วกัน เราไม่ค่อยเห็นแนวนี้มาสักพักแล้วค่ะ ปกติก็จะแบบวัยเด็กจะได้ดูหนังเอยดูซีรีส์แนวนี้ค่ะ แต่พอโตมาได้มีแนวนี้แล้วก็มีแบบ musical feel gen ใหม่ มันก็เลยทำให้คิดว่าทำให้วัยรุ่นหลายๆคนสนใจมากขึ้นใช่
ต้องมีการเอาเพลง4EVE
อืม
มาด้วยไหมครับ
เออไม่แน่ใจค่ะ
เป็นอีสานนี่หรอ
ใช่
เป็นแนวอีสานนิดนึง
เออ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 
ต้องมี dance คู่กันแหละคู่เนี้ย
อุ้ย
โอ้ยไม่แน่
dance หน้าร้านส้มตำ
แฟนๆคาดหวังแล้วนะตอนนี้คือแบบว่า musical เจอหน้าเจอนุนิวเจอพี่ซียังไงมันต้องมีแบบว่าความสะโพกเราก็สะโพกดูมันดีนี่ก็
หอ
สะโพกแข่ง4EVE นะจ๊ะ
เราจะสะโพกในเรื่องนี้ได้หรอครับ ไม่น่าจะเข้าเท่าไหร่นะครับ
ไม่แน่หนูขอได้ส้มตำมันแบบว่าใช้เอวได้อยู่เวลาตำอ่ะ
เออ เออ
เอาไงอ่ะ
ก็
ไหน
เออใส่เอวเออ
ตำไป
หรอ
ตามไป
เออดู
อะไรนะ ฮะ ผมไม่ฮะอันนี้เสาหักครับผม <laughs> แต่จริงก็สนุกมากฮะเพราะว่าจริงๆเคยร่วมงานกับโอซังพุ่มกับในเรื่องนี้คือมันมีอยู่สองอย่างสมมติว่าถ้าทำไม่ถึงแล้วมันก็ไม่ถึงเลยแต่เรารู้สึกว่าเราไว้ใจโอซังเรื่องแบบดนตรีด้วยมันไม่ได้เป็น music ธรรมดามันต้องแบบเนื้อหาด้วยหรือว่าดนตรีหรือจังหวะอะไรมันต้องแบบเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเมื่อกี้แบบเซอร์ไพรส์มากเพิ่งดูแบบครั้งแรกเหมือนกันนั่งขำรู้สึกว่ามันตัดดีมากครับดีมาก
ที่เซอร์ไพรส์ตัวเอง
ใช่เซอร์ไพรส์หนู
โอ้
หลายซีนแล้วขำเห็นแบบเสียงใหม่ๆอะไรเงี้ย
อ่า
เนื้อเสียงใหม่ๆ react ใหม่ๆฮาน่าท่าแบบนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยไม่เคยเห็นฮาน่าแสดงก็รู้สึกแบบเออน่ารักดีอยู่ด้วยกันน่าจะเป็นอะไรที่แบบ
น่ารัก
มีกิมมิกอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยกับพี่เปาวลีคนหนึ่งคุณแม่อีกเนี้ยอืม
อุ๊ยมีนักร้องลูกทุ่งมาร่วมจอยด้วย
ใช่ครับทั้งพี่เปาพี่ฝนมาสุนทรแล้วก็พี่อาภาพรด้วยครับโหแต่ละคนคือแบบว่า
เป็นไงบ้าง แม่แม่เนาะ
แม่แม่ทั้งนั้นเลยเรื่องนี้ได้แม่เพิ่มหลายคนเลย อย่างในเรื่องก็เป็นแม่เป็นพี่ฝนอย่างเงี้ยครับอย่างตอนถ่ายอ่ะก็คือ
อืม
เหมือนแม่จริงๆเลยครับน่ารักแล้วพี่ฝนน่ะพูดภาษาอีสานได้ครับผมก็ถามพี่ฝนด้วยว่าอันนี้พูดยังไงอ่ะแม่ให้แม่พูดให้ฟังเพราะว่ามันยาก
เออ ก็ต้องไป take course อีกใช่ไหมนิว
ใช่ครับก่อนที่จะเริ่มถ่ายจริงจังอ่ะต้องคลุกคลีกับภาษาอีสานอีกเยอะมากๆเลยครับเพราะว่าไม่อยากพูดแล้วแบบว่าสำเนียงฟังแล้วแปลก
อ่า
ตอนนี้ยังไม่ได้ <laughs> ได้แค่เท่าที่เห็นเลยครับ
เออ
ฝึกมาเพื่อถ่ายไพลอตเลย ซะหน่อยเหรอ
อ่ะคนกลางเทรนเลย
นี่นะให้ฮาน่าสอนให้ฮาน่าสอน
คนกลางเทรนเลยค่ะ
โอ้ยได้อยู่แล้ว
เช็คไวยากรณ์
เกลมากเลิศมากภาษาอีสาน
โอ้โห หนูก็ไม่ได้เหมือนกัน เอาเหมือนในบทเลยก็ได้
มีอะไร กินอีอย่างดีค่ะมือนี่
เออได้
อะไรนะที่บอกว่าตำเองเลยไปสับปะรดอะไรสักอย่างคน
เอา คือบ่สั่งจากเทือ
เออ
แล้วก็มีนะมาตามเองโลดมาตามเองโลด
เออ
อะไรสักอย่าง
แต่ละคน ให้ฝากแฟนๆกับโปรเจกต์นี้เริ่มที่ใครก่อน ไอ้หน้าก่อน
ค่ะ ก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ ตั้งใจมากๆ ทุกคนตั้งใจมากๆ แล้วก็สนุกมากๆ ตอนถ่ายก็บรรยากาศ happy มากๆ เชื่อว่าผลงานที่ออกไปทุกคนจะชอบก็ฝากทุกคนติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะ
ไม่ร้อนเหรอ
ว้าว ได้อยู่
<laughs> บรรยากาศดีแต่ก็สู้ครับผมใช่
อ่ะพี่ซีต่อ
ครับผมก็ฝากด้วยก็น่าจะเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ที่หลายคนไม่คาดไม่ฝันส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายอะไรในความเป็นไทยแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อเพลงเองหรือว่าอาหารเองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีหลายมุมมองเรื่องนี้มากแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็น เรื่องที่ใครหลายคนน่าจะชอบครับผมเพราะว่ามันมีทั้งเพลงทั้งแบบ romantic comedy นะครับผมแล้วก็นักแสดงมากหน้าหลายตามากครับผม
ปิดท้ายด้วยหนู
ครับก็ฝากเรื่องมนต์รักฮักอีหลีด้วยละกันครับก็เร็วๆนี้ซึ่งอีกนานแค่ไหนก็อยากให้ทุกคนรอครับ รอ
เรื่องนี้ซึ่งอีกนาน
อีกสักพักหนึ่งแหละครับใช่ก็เรื่องนี้ก็คือเปิดมิติใหม่ของพวกเรามากๆเลยรวมถึงแฮนนาด้วยทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นแฮนนาเล่นแบบนี้ซึ่งพออยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมากๆก็อยากให้ทุกคน รอติดตามแล้วก็รอ ขำ รอแบบว่าหูเคลือบทองได้เลยครับเป็น musical เลย
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ นะฮะ ถ้าคุยทำไงอ่ะ
ความจริงไม่มีท่า
อ๋อเหรอ
เราจะไปทำ
<laughs> ทำรับโพหิต
ถ้าตำส้มตำ
ปิ้งไก่ครับปิ้งไก่ ซ้ายหน่อย ไปซ้ายนะไปนี่นะ ตรงไหนนะ ไปข้างบนใช่ไหม ตรงนี้หน่อย